เอยโยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Guztto studio เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับใน Minecraft คือจริงๆแล้วผมจริงๆนะคือผมรู้จักเกม Minecraft มานานแล้วแหละแต่ พอผมอัดแล้วเป็นไรไม่รู้ Minecraft มันไม่ให้ผมอัดอะแบบไม่เอาง่ายคือ ตอนนั้นคือพื้นที่ผมเต็มครับ แต่ผมไม่ได้ดู อ่ะงั้นผมจะเล่นเป็นโหมด เอาชีวิตรอดครับ แล้วก็โหมดสงบสุขพูเลนโหมดยักษ์ไปเลยอ่ะโหมดยักษ์โหมดยักษ์อะ หีบโบนัสไม่เอาครับ ก็ผมก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกคน อ่ะ ผมจะปรับการฟื้นฟูของป่านะครับกับ spectator mode คือมันเป็น 1.19 ไงผมเลยต้องปรับอ่ะต้องปรับ ผมเลยต้องปรับไงอ่ะ ทุกคนครับมาเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะ ผมขอให้ เอาชีวิต ผมอาจจะเขียนผิดนะ เพราะผมเกลียดคำว่าชีวิตมาก รอด เอาชีวิตรอด 1เอาชีวิตรอด ใน Minecraft ประมาณนี้เนาะ โอเค ผมไม่อยากเกิดในทะเลทรายแล้วผมก็จะไม่ทำ challenge เลยด้วย ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะตาย ถ้าผมตายเท่ากับจบเลย คือผมไม่อยากตายเลยอ่ะผมไม่อยากตายง่ายๆไม่อยากตายอ่ะ ผมไม่อยากตายเพราะว่า ผมแบบ เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้ โอ้ตายละเอาจริง โอ้ ทุกคนครับ ผมขอโทษนะครับที่คลิปนี้อาจจะยาวไปสัก10-20 นาทีเลย คือมันเอาง่ายคือครับทุกคนคือมันเป็นเพราะเอามันแบบต้องมาสร้างใหม่แล้วผมไม่ตั้งชื่อแล้วผมเอาเลย ค้างอีกเอาเข้าไป ไอ้ตูดหมึกมากตอนนี้ครับการฟื้นฟูป่าเรียบเรียบเรียบโอเคครับโอ้ขอให้ไม่เจอทะเลทรายสาธุ พูดครับคือแบบผมไม่อยากให้มันเจอทะเลในอะครับทะเลทรายอะ ผมขอให้เจอแบบป่าดีๆมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีน้ำให้ตกปลามีถังมีเหล็ก ว้าวได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่เริ่มตัดไม้กันเลยแบบ speedrun ตื้อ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  ผมจะตัดแค่3ต้นผมจะตัดแบบนิดหน่อยนะครับผมจะตัดแค่5อัน ผมชอบเลข5ผมเลยตัด5 ทุกคนครับคลิปจริงๆนะคลิปนี้ทุกผมคงไม่บอกหรอกว่า อันนี้มันคืออะไรครับเพราะมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วอย่าไม่สนแปลรูป โอเคครับภาพนี่เลย โอเคแล้วก็วางตรงนี้ไปเลย แล้วก็ครับ pickaxe โอเคขุดเหมืองครับคืออันนี้คือหลักการที่ผมเล่นนะไม่รู้ว่าผมเล่นถูกหรือเปล่าแต่ผมจะเล่นอย่างนี้ครับ คืออันนี้คือผมเล่นมาตั้งแต่เด็กนะประมาณเนี่ยแบบผมต้องแต่จริงปกติผมไม่รีบขนาดนั้นนะแล้วเมื่อวานผมเพิ่งเล่นกับเพื่อนไปเขามีช่องครับเขามีช่องของเขาเขามีช่อง ผมคือเขามีช่อง300 subscribe อ่ะผมน่าจะจำได้ประมาณนั้นอุ้ยผมเจอฐานด้วยว่ะ เอ้ยเจอฐานตั้งแต่เริ่มถือว่าดีผมก็จะขุด ให้มันลึกไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยลึกอ่ะ ทุกคนครับคือ ทุกคนยังจะสงสัยอยู่เนาะว่าคือ ถ้าผมเป็นเพื่อนกับใคร ผมก็คือผมเป็นเพื่อนกับ เขา ชื่อนิชาครับคือวันนั้นน่ะคือผมอัดไอ้นี่กับเขาไงเขาคือผมอัด YouTube กับเขาเป็น ไฟล์ The Marker อ่ะแต่แบบมัน ผมไม่ได้ลง ขี้เกียจลงคลิปนั้นสั้นเกินอัด1 นาทีเสร็จอ่ะ ผมเลยไม่ได้ลงเพราะผมต้องไปทำหน้าปกคลิปอะไรเยอะแยะ แต่ว่าผมก็เลยเดี๋ยวผมค่อยลงนะผมอาจจะลงนะอาจจะลงอาจจะลง นี่ทุกคนครับคือเฮ้ยผมได้ของมาเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวผมได้ฐานนี้เสร็จแล้วผมก็ไปละไปแล้ว ขึ้น โอเคครับโอเค ผมต้องครับ อันนี้อยู่แล้วแล้วก็ครับทอชมาครับ นี่ครับทอช ครับผมโง่มากเลยผมลืมครับนี้ มันวาร์ปได้ทุกคนต้องข้ามวาร์ปไปต้องข้ามผีนี่ โอเค ลงนะครับทุกคนครับคือผมจะปักไฟไว้ตรงนี้สัก2 อัน ทุกคนครับก็คือผมอ่ะผมจะบอกให้ทุกคนฟังนะครับคือผมไม่ใช่คนที่เล่น Minecraft เก่งมากนะครับเพราะว่าผมอ่ะมันไม่ได้ผมอ่ะคือไม่ได้เล่น Minecraft ตั้งแต่ Minecraft เป็นเบต้าเว้ยคือผมเล่นประมาณผมอายุประมาณ6 ขวบอะประมาณ6 ขวบผมเล่นกับพี่ ก็คือแบบง่ายคือตอนนั้นอ่ะพี่ไม่รู้จัก Minecraft ไงก็คือผมไปเจอเกมคำว่า Minecraft นะครับแล้วผมก็ลองเล่นไปสักพักเฮ้ย Minecraft Minecraft เจ๋งนะลองชวนพี่เล่นดีกว่าผมจำได้ว่ามันเป็นประมาณนั้นนะเพราะผมชวนพี่เล่น แล้วคือพี่ผมก็บอก พี่ผมแบบเอาง่ายๆคือ ชอบ redstone ในเกมนี้มากชอบมากๆด้วย คือแบบชอบแบบเอาง่ายคือชอบทำอ่ะ ผมไม่ได้หมายถึงพี่ผมเก่ง redstone อะไรขนาดนั้นนะเอาง่ายคือถ้าจะถามว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่นะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น คุณทุกคนครับคือตอนแรกนะครับพี่ผมทำไอจรวดที่มันเหาะขึ้นไปมันเป็น redstone เหาะขึ้นไปตอนแรกผมก็งงอยู่ฮะ redstone มันทำอย่างนี้ได้เลยเหรอ อันนั้นคือตอนนั้นคือผมงงประมาณนั้นอะ โต๊ะช่าง เตาเผาเฮ้ยเนาะทุกคนครับคือผมจะ คราวนี้ผมจะ ครับ stick ไม่ใช่ stuck ครับ มาครับอาวุธครบสเลต ประมาณนี้แหละนะ โอเคครับทุกคนไปตัดไม้ครับตัดไม้จนกว่าจะใกล้ๆเย็นอ่ะใกล้ๆเย็นแล้วลงมา เพราะผมต้องทำเอาไม้ไปทำ ทุกคนเห็น ไอ้ที่ผมแบบเอา สวยละสวยละ โอเค ทุกคนครับผมคิดว่าผมควรใจนี่เหรอ ไม่งั้นผมคงจำบ้านตัวเองไม่ได้ ผมคงต้องทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เลย ทุกคนครับคือ ช่วงนี้ผมอาจจะทำคลิปน้อยหน่อยนะเพราะว่า ผมจะต้องไปเรียนแล้ว คือผมจะทำคลิปน้อยหน่อยครับ ช่วงเนี้ยคือผมจะทำคลิปน้อยหน่อยนะแบบ แต่ตอนนี้ผมยังทำคลิปได้อยู่อีก2 วันสุดท้ายครับ ผมอยากไปเรียนเลย up up แล้วก็ up แล้วก็ up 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 แล้วก็ up แล้วก็ผมก็จะทำประมาณนี้เนาะ นี่คือเป็นบ้านที่กระจอกใช่ครับอันนี้คือกระจอกคือมันก็แบบถ้าจะถามว่ากระจอกไหมกระจอกครับ กระจอกบ้านเรากระจอก โอ้ ทุกคนครับผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะถ้าถึง64กองอ่ะ59ไม่พอว่ะ คือทั้งคลิปเนี่ยมันจะวนอยู่ที่การตัดไม้เนี่ย คลิปแรกผมเล่น1คืนอะข้ามมาประมาณ1หรือ2คืนนั่นแหละ ผมก็ยังไม่รู้ผมจะทำเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมขอลองดูเช็คเลยอ๋อ9นาทีแล้วเหรอนาน อะถ้าถึง12นาทีผมก็เลิก เดี๋ยวผมหาเหล็กก่อน โทษครับจะอยู่กับการตัดไม้ไม่ได้วันต้องหาเหล็ก แล้วมันกว่าจะผมจะทำ ก็จบเลย โอ้ โอ้ มาครับวันนี้แค่นี้ก็แล้วกันสวัสดีครับ ผมไม่ไหวแล้ว